สวัสดีค่ะ วันนี้มีไม้ประดับสวยๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ต้นจันผาค่ะ เป็นไม้ประดับยืนต้นขนาดกลาง สามารถมีอายุได้ถึงร้อยปีเลยนะคะ นิยมนำมาประดับตกแต่งสวน เพราะเป็นไม้ไม่ผลัดใบค่ะ โดยเฉพาะจันผาด่างนะคะ เป็นไม้ประดับที่มีราคาแพง ต้นจันผาเป็นไม้มงคลตามความเชื่อ เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ยิ่งหากจันผาออกดอกเมื่อไหร่ คนในบ้านจะโชคดี มีความสุข อาจจะถูกหวย รวยเบอร์ หรือโชคดีในเรื่องอื่นๆ ต้นจันผาจะออกดอกเมื่อเริ่มฤดูฝน ดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ หอมละมุนสดชื่น หากมีการผสมเกสรก็จะติดผล เมื่อผลสุก เมล็ดสามารถนำมาขยายพันธุ์ได้ ต้นจันผามีสรรพคุณทางยาค่ะ สามารถช่วยแก้อาการปวดศีรษะ เป็นยาบำรุงหัวใจ ขับพิษไข้ บรรเทาอาการไอ และเจ็บคอ รักษาโรคเลือดออกตามไรฟันได้ด้วย ดังนั้นเพื่อนๆควรมีต้นจันผาไว้ในบ้านนะคะ เวลาเขาออกดอกก็จะได้กลิ่นหอมทั่วบ้านเลยค่ะ